เปิดอายุ เปิ้ลจารุณี หลัง ต๊ะนารากร คัดค้านการใช้คำว่าเก่เหยียดด่าทอ เรียกได้ว่ากลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล เมื่อ ต๊ะนารากร ผู้ประกาศข่าวชื่อดัง นั้นก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์พลีชีพ หลัง เปิ้ลจารุณี โผล่ปรากฏตัวประกาศจุดยืนชัดเจนให้กำลังใจ พลเอกประยุทธ์ โดยเธอนั้นกล่าวว่าขอคัดค้านการใช้คำว่าเก่ ด่าทอหรือเหยียดหยามกันผ่านทางสื่อโซเชียล โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า โพสต์นี้พลีชีพขอใช้สิทธิพลเมืองคนหนึ่งคัดค้านการใช้คำว่า แก่ ด่าทอหรือเหยียดหยามกันผ่านทางสื่อโซเชียล มีคำมากมายที่สะท้อนความรู้สึกต่อต้าน หรือไม่เห็นด้วยแต่ไม่ควรใช้คำว่า อีแก่ อย่างเช่นในเหตุการณ์ที่คุณจารุณีออกมาแสดงความเห็นของเธอเมื่อวานนี้ เป็นการสะท้อนความคิด และความเชื่อตามข้อมูลที่เธอได้รับรู้มา ไม่เกี่ยวกับว่าเธอแก่หรือไม่แก่ เข้าใจว่าคนรุ่นใหม่บางส่วนไม่เคยดูผลงานของคุณจารุณี ไม่เคยมีความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเธอเคยสวย และครองตำแหน่งนางเอกอันดับหนึ่งอยู่นานหลายปี ขอร้องเถอะเลิกบูลลี่เรื่องอายุและสังขารกันเสียที วันนี้พวกคุณยังหนุ่มยังสาวแต่สักวันพวกคุณก็ต้องแก่เหมือนกัน ไม่มีใครหลีกหนีความจริงเรื่องนี้ไปได้ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุแท้จริงนางเอกดัง เปิ้ลจารุณี หลัง ต๊ะนารากร คัดค้านการใช้คำว่าเก่เหยียดหยามด่าทอ โดยเปิ้ลจารุณี เธอนั้นได้เกิดเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2505 ปัจจุบัน 61 ปีนั่นเอง